สวัสดีจ้าทุกคนค่ะจากอีสานบ้านเรานะคะ สวัสดีวันพระใหญ่ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ อากาศช่วงนี้ก็เริ่มจะเย็นลงเรื่อยนะคะ เมื่อเช้าก็ 18-19 องศาได้ค่ะ ช่วงบ่ายก็ลมเหลือเกินนะคะ แต่ผู้คนก็มาทำบุญที่วัดแห่งนี้เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ เป็นวัดที่สวยงามนะคะ พระอาจารย์ท่านกำลังดังแล้วก็กำลังสร้างหลากหลายอย่างรอบๆวัดนะคะ ไว้ตามชมไปด้วยกันค่ะ ส่วนทางนี้พ่อใหญ่ก็กำลังขึ้นไปดูนะคะศาลาทรงสไตล์บาหลีโซนทางนี้เพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะคะ ได้ยินว่าเป็นไม้สักทั้งหลังเลยทีเดียวนะคะ เข้าไปชมด้านในด้วยกันค่ะ ไปไหว้พระขอพรด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่อีสานบ้านเราจนถึงหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะตัวเองกับพ่อใหญ่ก็จะ ดูว่าจะวันไหนจะเดินทางไปอีกด้านหนึ่งของเมืองไทยเรานะคะ ช่วงนี้ก็อยู่กับ พ่อแม่พี่น้องกันนานหน่อยนึงนะคะ อุ้ยศาลาสวยงามมากเลยค่ะ ด้านในนะคะ ถือว่าสร้างได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหุ่นให้เราทำบุญนะคะ เป็นหุ่นโครงกระดูกค่ะ สามารถหยอดเงินใส่เงินไว้ที่มือได้เลยนะคะ อันนี้น้องชายกำลังเอาเงินใส่มือนะคะ วันนี้ก็พาญาติพี่น้องเที่ยวหน่อยนึงนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเด้อจ้า